สวัสดีครับผมจะมารีวิวนะครับผมกีตาร์ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Future นะครับตัวนี้เป็นกีตาร์ทรง Strat นะครับมารีวิวนะครับกีตาร์ทรง Strat เนาะทรง Stratocaster เป็นแบรนด์ Future นะครับตัวนี้เป็น Future ไม่ใช่ Future ธรรมดานะครับไม่ใช่ Future China นะครับตัวนี้เป็น Future เกาหลีนะครับสังเกตได้จากโลโก้เขาจะทำคล้ายๆ Fender เลยนะฮะนี่นะ Future อะไรนะ Apologist อะไรสักอย่างเลยนะครับเป็นของเกาหลีนะครับตัวนี้นะครับซึ่งไม่มีผลิตแล้วนะครับส่วนหลังๆก็จะเป็น Future ที่ผลิต China เท่านั้นนะครับ ก็คือ <coughs> ตัวนี้ ก็มีเอกลักษณ์หลายๆอย่างที่ชัดเจนมากๆแล้วก็คุณภาพดีกว่า China เยอะมากนะครับอันดับแรกนะที่ผมสังเกตนะ body เนี่ยเป็นไม้แท้แน่นอนนะครับ เป็นไม้แท้ตัวนี้จะเป็นสีลายไม้เลยนะครับด้านหน้าด้านหลังสวยงามเป็นสีแบบไม้แล้วก็เคลือบสีอย่างเดียวนะครับผมแล้วปิกอัพนะครับเป็น single hum นะครับซึ่งเล่นได้กว้างมากแล้วเสียงดีมากๆนะครับผมทุกแก๊กเลยนะครับทุกแก๊กเลยว่าจะเป็น neck กลาง bridge ดีมาก1 volume นะครับ2โทนวงจรเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับผมจะไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าอะไรเลยนะครับก็คือทำความสะอาดทีทำความสะอาดนะครับทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ดีนะครับบางที volume อาจจะมีข้อแคกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับในการโวเร่ง เร่งเนี่ย เบาเร่ง โทนเธอแล้วก็ใช้งานได้ตามแก๊กของมันนะครับ แล้วก็ bridge ก็เป็น bridge เดิมนะครับดูนะครับเดิมๆเลยนะครับดูแจ็คเดิมนะครับผมทุกอย่างเดิมหมด pickguard ก็เป็นของเดิมนะครับแล้วก็ปิดสติกเกอร์เป็นอะไรของเจ้าของเก่ามาตั้งแต่สมัยไหนก็ว่ากันไปนะ body ก็จะประมาณนี้นะครับ body กับวงจรประมาณนี้คือเล่นได้กว้างมากนะครับตัวนี้แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของคอนะครับผมคอก็อย่างที่ผมบอกเนาะตัวนี้ก็เป็นหัวทรง Strat นะครับผมแบรนด์ Future นะครับเกาหลีแน่นอนนะครับตัวนี้ fret นะครับเป็นไซส์ standard นะครับแต่ว่า fret ตัวนี้ fret เต็มนะ fret เต็มเลยไม่มีสึกเลยนะครับแล้วก็ผมตั้ง touching ให้ค่อนข้างต่ำนะครับนี่นะครับตัวนี้มีมาตรฐานนะครับตัวสาย6นี่อยู่ที่2นะครับก็คือต่ำละมาตรฐานเลยส่วนสาย1อยู่ที่ 1.5 นะครับก็คือกดลงได้ประมาณนี้นะครับ ลูกบิดก็เป็นลูกบิดเหล็กแท้นะครับจะบอกว่าลูกบิดเนี่ยลูกบิดก็คุ้มละผมจะให้ดูด้านหลังนะครับดูนะครับงานเหล็กแท้กับงานนี้มันจะไม่เหมือนกันนะเหล็กแท้เนี่ยมันจะมีความเหลี่ยมมีความคมนะดูนะ นี่ครับ แล้วมันจะนำไฟฟ้านะครับเนี่ยมีเสียงช็อตที่ เนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นเนี่ยมีเสียงช็อตด้วยแสดงว่าเป็นเหล็กแท้แน่นอนนำไฟนะครับ โอเคซึ่งโอเคเลยนะเพราะว่าผมเท้าผมนะครับเหยียบพื้นอยู่นะครับแล้วเวลาผมจับอันนี้ไขควงมันก็มาจิ้มกับอันนี้มันก็จะมีช็อตนะครับปกติของมันนะครับจะเป็นเรื่องของเสียงจี่นะครับผม แล้วก็จูนดีมากจะบอกว่าจูนดีมากคือจูนแล้วก็นิ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้โอเคแล้วก็นุ่มมือนะครับคือหมุนนุ่มมือแต่แน่นอ่ะนุ่มแต่แน่นประมาณนั้นนะ ตัวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนสายนะครับนี่สายใหม่นะครับเบอร์9นะครับแล้วก็ setup ตั้ง intonation นะครับ6ช่องนะครับสายเปล่ากับช่อง12ต้องตรงกันนะครับผมโน้ตเดียวกันแล้วก็ setup touching ให้ต่ำตามที่บอกใช้นิวัตมาตรฐานนะไม่ได้พูดมั่วนะครับแล้วก็ balance pickup ให้เล่นได้ทุกแก๊กเข้ากันหมดนะครับผม แต่ตัว hum เนี่ยมันดังกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่เหลือเป็น single coil เนาะตัว hum มันยังไงก็ต้องดังกว่าเพื่อนอยู่แล้ว เรื่องปกติของมันนะครับ ไม่ได้ผิดปกติใดๆนะครับผม ทีนี้ตัวนี้มีตำหนิหนึ่งอย่างนะครับ คือคอเขาขันไม่ได้นะครับ คอเขาขันไม่ได้ คอคือด้วยอายุนะครับกีตาร์มันน่าจะประมาณมี 10ถึง20 ปีแล้วตัวนี้นะครับ 10 ปีขึ้นแล้วกัน ผมพูดง่ายๆ10 ปีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตามอายุครับ ผ่านร้อน ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านอะไรมานะครับผมตัวนี้ก็เหล็กขันคอก็อาจจะมีรูดมีเสียบ้างนะครับ ปกติจะใช้หกเหลี่ยมเบอร์4หรือเบอร์5นะครับ รุ่นนี้ใช้เบอร์5เนาะปีเก่า ผมก็ลองขันดูแล้วมันขันได้นะครับ แต่อาการไม่ออกปกติขันคอมันต้อง โก่งงอช่วยได้นะครับ อะไรมานี้ แต่ทีนี้ ตัวนี้จะบอกว่าไม่มีผลนะครับ ขันคอไม่ได้ แต่ไม่มีผลอะไรเพราะว่าตัวนี้คอมันตรงอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างตรงนะเนี่ยผมก็จะเล็งง่ายๆ วิธีบ้านๆก็คือเรามองนะครับ มองจากตาเรานะครับ มองจากตูด body นะครับ พุ่งขึ้นไปที่หัวนะครับแล้วก็มองด้วยท่านี้นะ ผมเงยกล้องให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ผมก็จะมองอย่างนี้นะครับนึกภาพออกใช่ไหมครับ มองเล็งไปอย่างนี้แล้วเราก็จะดูระนาบสองเส้นคอว่าโอเคมันตรงไหมตัวนี้ปรากฏว่าคอตรงมากๆเลย นะฮะเพื่อนๆคอตรงก็คือโชคดีว่าคอเขาตรงนะครับผม คอตรงที่นี้คือคอวิ่งเป็นเส้นตรงเลยปรื้ดตรง เพราะฉะนั้นพอคอตรงปุ๊บมันก็สามารถใส่สาย สามารถกด saddle ลงได้ สามารถ set up ให้สายต่ำหนึ่งก็คือใส่สายได้เล่นได้ปกติอันดับแรกก่อน 2 ก็คือใส่สาย เบอร์ได้หลายเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 9 เบอร์ 10 ได้หมด ยกเว้นเบอร์ 11 ถ้าเบอร์ 11 มันจะแข็งไปนะครับ แล้วก็ <coughs> อันที่ 3 ก็คือสามารถ set up ตั้ง saddle ตั้ง touching ได้ความสูงต่ำของสายเราอยากจะให้มันต่ำมากๆเราก็กดลงได้อีก นะครับผมแต่ทีเนี้ย <coughs> สายต่ำมากๆมันก็จะมีเรื่องของการติด fret มันจะมีข้อดีครับฟังหลายๆอาจารย์ที่บอกมาสายต่ำมากๆมันก็ดีเล่นง่าย แต่เสียงที่มันออกมามันก็จะเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ สายต่ำมากๆสายสูงมากก็จะอีกแบบหนึ่งผมก็ set up มาตามมาตรฐานเนาะปกติก็สาย 6 ก็อยู่ประมาณ2นะ6 5 4 ก็อยู่ประมาณ2 2 แล้วก็ลดลงไปส่วน 1 2 3 เนี่ยก็ประมาณ 1.5 ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผมอยู่ราวๆนี้นะครับ มาตรฐานของมันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ set up ได้มาตรฐานปกติเลยนะครับผม จูนใส่สายได้ tuner ได้ปกติตั้ง saddle สูงต่ำได้ตั้ง intonation ด้านหลังได้หมดเลยดูใจใช้งานปกติวงจรปกติ selector ปกติทุกอย่างปกติครับ ก็คือขายราคาเบาๆเพราะว่าคอขายไม่ได้เนาะสำหรับคนที่ซีเรียสก็ผ่านไปนะครับแต่ละคนที่ซื้อเอาไปเล่น เอาไปใช้งาน เอาไปทำงาน เอาไปซ้อมหรืออะไรมันคุ้มค่ามาก เพราะว่าเสียงเขาได้คุณภาพมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะลองรีวิวคร่าวๆง่ายๆนะครับ ตัวนี้เริ่มที่ตัว bridge ก่อนนะครับ เปิดทุกอย่างสุดหมดนะ นี่ครับ นิ่งครับ เสียงมันนิ่งมากตัว bridge โอ้โหครับผม โอเคนะครับตัว bridge นะครับผม นี่ตัว bridge นะครับเสียงค่อนข้างแรงแล้วก็พุ่งนะใช้ได้เลย ต่อมาแก๊ก middle ผสม neck ผสม bridge นะครับหรือผสม middle เสียงก็จะมีความป้องๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ต่อมาแก๊ก middle นะครับ โอ้โห middle เพราะมากครับ ต่อมานะครับแก๊กไฮไลท์นะครับอยู่ที่ bridge กับว่า middle กับ neck นะครับ คู่นี้นะครับผม โอ้โห โอเคนะครับต่อมาตัว neck นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมเดี๋ยวต่อมาเป็นเสียงแตกกันเลยนะครับตัว bridge นะครับผมก็จะเป็นตัว bridge ก็จะเป็น humbucking เนาะก็จะไม่เงียบเลยค่อนข้างเงียบนะ ผมจะบอกว่าตัวนี้คือเสียงแตกดีมากครับ พวก volume ก็มีเข้าแคกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็เล่นได้ปกตินะครับเสียงแตกเนี่ยดีมากครับตัว bridge นะโคตรดีเลย โอ้โห ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เสียง ไม่เบลอนะครับ เป็นเม็ดดีนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ชัดเจนดี โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเป็นตัว middle นะครับ ก็พอ middle จะเป็น single coil จะจี่นะครับประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับใช่ โอเคนะประมาณนี้นะต่อมาตัว neck นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ สำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เสียง clean เสียงแตกแล้วก็รายละเอียดต่างๆของมันนะครับ ก็ตามนี้นะครับเล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับ วงจรปกติปิกอัพปกติ touching ปกติ touching ปกติ ลูกบิดปกติดีนะครับ ทุกอย่างดีหมด ยกเว้นคอหันไม่ได้เท่านั้นนะครับ เอาไปก็ตามนี้นะครับ เล่นใช้งานได้เลย เอาไปก็เล่นได้เลยนะครับเพราะเปลี่ยนสายเรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยนะครับ ขอบคุณครับ